สวัสดีครับผมก็มาเจอผมดรซียูนะฮะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วของเราเนี่ยคือการทำภารกิจเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะวันนี้เราจะมารับต่อเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบสองเราจะรับที่ไหนเอ่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสองเราจะรับที่ร้านขายยาหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ยฮะ นะครับผมร้านขายยาฮะ กระรอกรู้สึกว่าจะตีกระรอกครับกระรอก เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน นะฮะ ร้อยยี่สิบสองฮะ ฮัลโหลยืนยันภารกิจนะฮะ ปั๊บ นะฮะรับภารกิจเรียบร้อยแล้วนะฮะผมร้อยยี่สิบสอง นะฮะไปตีกระรอกหางเสียมตาลนะฮะ สิบชิ้นนะฮะผงยาสิบชิ้นกลับมา โอเคฮะ ผงยาสิบชิ้นเนาะ กลับบนบันเลยฮะ หมอไปรออยู่ที่แถวกระรอกแหละ ทำสาเหตุที่เรากลับบนบันเพราะว่ามันจะวิ่งใกล้กว่า แค่นั้นแหละ นะเป้าหมายไม่ได้มีอะไรเลย นะมันวิ่งใกล้กว่า เนี่ยหมอยืนรออยู่เนี่ย กระรอกที่ตีนะครับเป็นกระรอกหางสีน้ำตาลนะครับกระรอกปีศาจกระรอกวิญญาณปีศาจกระรอกหางสีน้ำตาล กระรอกสีน้ำตาลสีน้ำตาลสีน้ำตาล สีน้ำตาลอยู่ห่างมาก โอเคตรงนี้ได้ เออ skill หมู่เลยฮะ หาที่ทั้งหมดสิบชิ้นนะครับผมใช้เวลากี่นาทีเรามาดูกัน ในระหว่างนี้เรา ไป สิบชิ้น ตอนนี้เอ่อสองทุ่มยี่สิบหกนาทีฮะ หมอยืนยิวใกล้เลย บอยันฮะ ปัญหามอนเนี่ยยันกู ไม่เห็นเข้าใกล้เลยเว้ย นะเคสร้อยยี่สิบสองแต่มอนร้อยยี่สิบหกเออดีดีทั้งนั้นแต่ไม่เป็นไรนะเราร้อยสามสิบแหละ แน่ตีหมอกูด้วยตีดอกละห้าร้อย ตีแรงเว้ย เก็บไปละ ไม่ค่อยเก็บของนี่ หมอได้อะไรบ้างหมอได้ลูกแก้ว ในช่วงนี้คนฟาร์มลูกแก้วเป็นคลังเนี่ยคือ สบายบือเลยบอกเลย บอกเลยฮะ นี่ เป็นจุดตำแหน่งยืนที่แบบค่อนข้างจะลำบากใจจริงๆ กูจะยืนตรงนี้ปลอดภัยหรือเปล่าวะ แคบสุดเลย ป้องกันหมอฮะอารักขาหมอไว้ นะฮะและเราก็จะปลอดภัยนะครับผม เฮ้ยหนึ่งชิ้นแล้ว โอ้โหสิบชิ้น นี่มันไม่ใช่เรื่องยากเลยบอยนะฮะสิบชิ้น นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <coughs> เอ่อฮันกวางน่าจะเป็นตัวร้อยสามสิบตัวแรกนะตอนนี้นะผม ตัวที่รอก็อยู่พวกเอ่อพวกแมยูจินนะฮะแล้วก็ดาบบีหมอหมอร้อยยี่สิบเก้าครับอย่างที่เห็น นะครับ ก็จะอำลาคาสอง คาเซียนสองเอ้ยสองชิ้นเฮ้ยดอกง่ายว่ะ นะฮะย้ำนะกระลอกหางเสียมตาลนะจ๊ะทุกคน ระวังไปตีกระลอกปีศาจกันแล้วกันนะงงงงไง นะตำแหน่งตำแหน่งมันก็วิ่งวิ่งหาหาดูเอาก็แล้วกันแต่ผมว่าตรงนี้ ถ้าไม่ตรงนี้ก็แบบตรงก้อนหินเนี่ยเออมันก็เยอะดี นะฮะ มันก็จะดีหรอกถ้าว่าช่วงไม่มี buff ปาร์ตี้แต่ตรงตอนนี้มันมี buff ปาร์ตี้มีกิจกรรมแล้วแบบคนเยอะด้วยในเซิร์ฟมันก็จะลำบากนิดนึง นะฮะ ตีไปชิวๆนะผมว่า เมื่อกี้สองทุ่มยี่สิบหกนาทีใช่ป่ะตอนนี้ยี่สิบเก้านาที เราว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานหรอกนะเดี๋ยวผมไปทำธุระอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวกลับมาจะมาดูว่ามันใช้เวลาประมาณ ถึงกี่โมงนะเออจากสองทุ่มยี่สิบหกเนี่ย ว่าตอนไหน quest เสร็จก็แล้วกันเราอาจจะมาดูเป็นระยะระยะนะครับ โอ้ยสามชิ้นแล้วโหมัน drop มาง่ายอ่ะเออ มัน drop ง่ายอ่ะบอย เข้าใจป่ะมัน drop ง่าย เห็นยังเห็นนะมัน drop ห้าง่ายง่ายง่าย ง่ายจริงว่ะ เอ้ย นะฮะตอนนู้นทำไมไม่ไล่ นะผมตอนว่างๆอ่ะ เออจริงๆตอนว่างๆน่าจะไล่ quest เฮ้ยสี่ชิ้นโอ้ยตอนแรกว่าไม่จะอัดไม่ไม่อัดคลิปต่อเผื่อนานเนี่ยตอนนี้กูลังเลแล้วเนี่ยคือมัน drop ง่ายว่ะ สิบชิ้นไม่ได้เรื่องยากเลยเว้ยดูดูจากสถานการณ์แล้ว monster ประมาณสามตัวก็แบบมันพอดีอ่ะกิฟมันมันไม่หนักหน่วงโอ้โห ผลิตมีชื่ออีกแล้วเออแพทนี้กูบอกเลยแม่งผลิตดี นะฮะผมก็ได้เกาะมีชื่อผลิตสองตัวแม่งได้เกาะมีชื่อ เฮ้ยห้าชิ้น เอ้ยมันมาว่ะ quest มันได้ว่ะแบบนี้ quest มันได้อะ เหลือห้าชิ้นนะล้ำก็มา โอ้มีชื่อมาล้ำมาโหผลิตง่ายจริงแบบนี้สงสัยมาก เอาวะ เฮ้ยอย่าตีหมอกู เออรู้สิว่าใครเป็นใคร นี่จะร้อยสามสิบเอ็ดแล้วเนี่ย คือเวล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 กะว่าแม่งกูจะไม่ทำ quest อะกะว่าหมดกิจกรรมมาทำแต่แม่งเสือกเข้าเข้าเกมไม่ได้ตอนนี้นะออก นะครับฟ้าฝนไม่ดีเราคือไม่อยากเสี่ยงโอ้ยหกชิ้นแล้วโอ้โหมันง่ายครับท่านผู้ชมมันง่ายจริงๆไอ้กระรอกหางสีน้ำตาลเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรหรืออะไรเลย เนี่ยชิวๆมากชิบจิ๋วมาก นะครับเหลือสี่ชิ้นเอง โอ้โหดูวิญญาณทีละสิบตัว เฮ้ยแม่งเนี่ย กูไปที่ล่ากว่ามอนเตอร์จะตายทั้งตัวกว่าจะได้ดูดแม่งโคตรนาน ตอนแรกบอกว่า ค่อยมาดูเป็นระยะแต่ตอนนี้ขอดูเป็น step เลยก็แล้วกัน นะครับก็ไม่นานหรอก quest นี้เอาเป็นว่าไม่นานนะไม่นานอยู่แล้ว ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจะถึงสามทุ่มครับถ้ามัน drop ดีขนาดนี้ สามทุ่มก็บ้าเลยไอ้เหี้ย คือเจ็ดนาทีได้หกชิ้นแม่งพอสามทุ่มได้เยอะโอ้ตายไม่ใช่แน่ ชิ้นที่เจ็ดยังไม่โผล่เว้ย เฮ้ยเอาไงวะ ไม่เอาดิแบบนี้ไม่เอาดิ เฮ้ยจริงจังนะเว้ยจริงจัง เดี๋ยวมาแล้วกันนะครับผม โอเคครับเสร็จแล้วครับผมได้แล้วสิบชิ้นนะครับผม วาร์ปเลยนะครับ หมอหมอชิ่งเลยหมอชิ่ง หมอชิ่ง อ่ะ นะครับผมหมอชิ่งก่อนอย่างอื่นไม่รู้เดี๋ยวไปส่ง quest ก่อนฮะ นะครับผม ส่ง quest ร้อยยี่สิบสอง ทำอันไหนต่อเดี๋ยวค่อยมาดูกัน เย่ นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผม MrISeeyou ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมร้อยยี่สิบสองก็เสร็จไปแบบง่ายได้นะครับผม ต่อด้วย quest ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันภารกิจที่เหมาะสมนะฮะ อืม สำหรับพันกวางครับมันจะเขียนว่าพันกวาง ต่อที่ร้อยร้อยยี่ห้าครับพันกวาง ร้อยยี่ห้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ไปก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปร้อยยี่สิบห้าครับผม